กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะนัดยืนอยู่ที่โกดัง3นะคะโกดังเก็บรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะจะมารีวิวรถคันด้านหลังให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่อีกเช่นเคยนะคะเป็นรถ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆนะคะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ก็โทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโฉมใหม่โฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของป้ายทะเบียนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนป้ายให้ใหม่นะคะ เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ เปลี่ยนป้ายให้ลูกค้าใหม่นะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะโคมไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงา2สีนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางรถปี 2022 เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆนะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาตรงกระจกมองข้างนะคะ อาจจะมีรอยแตกบ้างนะคะ ลูกค้ารถเพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้เก็บสภาพเนาะเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ วันที่ลูกค้าได้รับรถออกไปนะรถจะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบถ้วน 100%แน่นอนนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องโครงสร้างเลยนะคะ ของเราคัดรถคุณภาพเกรด A มานำเสนอขายให้ลูกค้า 100%นะคะ ในส่วนของช่วงล่างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าเรื่องโครงสร้างนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ไฟด้านท้ายนะคะ ดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มีตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติดเขาเลยนะ ด้านล่างมีไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหลังนะคะ ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ค่างวดก็จะตกอยู่ประมาณ 7,000 กลางๆนะคะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ติดต่อมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 154,954 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยนะคะ สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ มาต่อกันที่เครื่องเล่นเสียงนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงคันด้านข้างให้ด้วยนะคะ วางได้ 2 ใบเลยนะ ที่พักแขนนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้นะคะ คอนโซลเขาก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะฝ้าเพดานนะไม่มีร่องรอยของการขีดเขียนลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ ไม่ฉีกไม่ขาดไม่เหี่ยวไม่ย้วยนะคะ สวยๆกันเลย เป็นแบบอัตโนมือนะคะ ก็คือปรับมือนั่นเองนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันรับประกันได้เลยนะคะ เรื่องของโครงสร้างเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเราคัดคุณภาพคัดเกรด A มาทุกคันนะคะ คันไหนมีชนเราก็บอกว่ามีคันไหนไม่มีเราก็รับประกันให้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างๆนั่งกันสบายๆมีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้มีที่เสียบชาร์จไฟให้2รูนะ ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจเนาะก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้เขาก็กว้างๆนะคะ ลูกค้าบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ถ้าเทียบเป็นกระเป๋าเดินทางเนี่ยใส่ได้อยู่ 4-5 ใบเลยนะคะ เพราะว่าบอดี้ด้านหลังเขากว้างมากๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยเรารับประกันให้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ เรื่องของการจมน้ำมาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ รอยซีลเดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านหลังนะคะ สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ เห็นเด่นชัดขอบยางไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ถือว่าราคาไม่แรงมากนะคะ ได้รถคันนี้ไปใช้งานเลยนะ สวยๆเลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายอีกสีหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจก็ห้ามพลาดเลยนะคะ เบอร์โทรที่อยู่หน้าจอนะคะ แอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะจะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์แห้งๆ สวยๆ เลยนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ รับรองว่าไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันหน้านะคะคันหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ฝากระโปรงมีจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดอีกเช่นกันนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ไปนะคะ คุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ โทรหานัดได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ หรือว่าจะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้นะคะนัทต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ